บริษัท ทีทีที คอร์ปอเรชั่น จำกัด ผู้นำด้านการนำเข้าและจัดจำหน่ายสายยางอุตสาหกรรมและการ์เด้นโฮสคุณภาพสูง ภายใต้แบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นที่ยอมรับและไว้วางใจจากลูกค้าในประเทศไทย มายาวนานกว่า 18 ปี และเดินหน้าขยายธุรกิจด้วยการนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าใหม่ล่าสุด ภายใต้แบรนด์ ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ทุกคนไว้วางใจ ในหมวดสินค้า Garden Tool และ Power Tool ที่ครอบคลุมตลาดงานสวนและเครื่องมือช่างไฟฟ้าระดับโลก ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นการต่อยอดความเชี่ยวชาญของ TTT Corporation ในการจัดหาผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง และสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ TTT Corporation ในการพัฒนาความหลากหลายของสินค้า ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างรอบด้านและครบวงจร
TTT Corporation ของเราเริ่มต้นจากการนำเข้าสายยางอุตสาหกรรมยี่ห้อโตยกนะครับก็นำเข้ายี่ห้อเดียวเลยเมื่อ 18 ปีที่แล้วเนี่ย คนใช้สายยางคนขายสายยางเนี่ยใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าสายยางต้องโตยกนะครับหลังจากนั้นเราก็ประสบความสำเร็จกับโตยกนะครับเราก็เริ่มมาทำพวกสายยางอุตสาหกรรมอื่นๆเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีทั้งสายไฮดรอลิกสายที่ใช้กับโรงงานอาหารโรงงานรถยนต์สาย pneumatic พวกนี้นะครับจากนั้นเราก็เลยมีสายยางแล้วก็ fitting อีกหลายแบรนด์เลยนะครับทั้งโยโกฮาม่าทั้งซูมิโตโมที่เราเปิดตัววันนี้ด้วยนะครับเรามี Continental มี NTG นะครับมีอีกหลายแบรนด์เลยแล้วก็เราก็เริ่มมาทำพวกงานย้ำสายนะครับเราก็มี host center แล้วก็มีสาขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ จากนำเข้านะครับเราก็เริ่มมีโรงงานของตัวเราเองนะครับเราร่วมมือกับทางโตโยประเทศญี่ปุ่นเปิดโรงงานในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีโรงงานผลิต สายยางรดน้ำต้นไม้นะครับเราก็ทำให้เรามีแบรนด์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับทั้ง Atlantis ทั้งแบรนด์พญานาคนะครับก็ถึงทุกวันนี้เราก็ไม่ใช่เป็นเพียงผู้นำเข้าแล้วนะครับเรามีทั้ง การทำการตลาดการจัดจำหน่ายนะครับในปีหน้าเนี่ยเราจะมีศูนย์ R&D ของเราด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมีศูนย์ Service Center ทั่วประเทศเลยนะครับ ครับก็ Cat Power Tools เนี่ยครับก็มีทั้ง Cat Garden Tools แล้วก็ Cat Power Tools นะครับเราเริ่มต้น จากการนำเข้าตัวนี้ก็คือเป็นตัว Garden Tools นะครับตัว Garden Tools ของ Cat เนี่ยมีจุดเด่นหลายอย่างเลยแน่นอนว่าเรารู้จัก Cat อยู่แล้วนะครับก็เป็นสินค้าที่ เขาใช้ในงานหนักมากนะครับใช้ในเหมืองใช้ใน การก่อสร้างซึ่ง condition การทำงานเนี่ยค่อนข้างหนัก แต่อันนี้เราจะเอามาใช้ในสวนหลังบ้านเรา หรือว่าใช้ในโรงงานของเราเนี่ยเราเรียกได้ว่า มันค่อนข้างที่จะใช้ได้แน่นอนนะครับ CAT ก็มีจุดเด่นในเรื่องของความทนทานอย่างที่บอกไป ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับ แต่ นอกจากเทคโนโลยีกับความทนทานแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่รู้ในทุกวันนี้เนี่ยครับเมื่อ CAT เข้ามาถึงในเรื่องของ Garden Tools เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าช่าง ในต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเท่นะครับ เวลาเขาใช้power tool เนี่ยเขาก็จะมองแล้วเฮ้ยถือยี่ห้ออะไรมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ CAT ทำออกมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์ด้วย มันเป็นดีไซน์ที่สวยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเล็งๆว่าเอ๊ะใช้ยี่ห้ออะไร เพราะฉะนั้นการใช้ CAT เนี่ยนอกจากได้ประสิทธิภาพแล้ว มันก็จะได้ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นทุกวันนี้นะครับ นอกจากคุณภาพดีแล้ว นอกจาก มีความทนทานแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ใช้แล้วดูเท่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ CAT การที่มาร่วมกันกับ TTT เนี่ยก็จะได้บริการแบบของ TTT ด้วยเพราะ TTT ทำสินค้าอุตสาหกรรมมายาวนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราถือว่าน่าจะเป็นคู่ที่ร่วมมือกันแล้วทำให้ CAT เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็ลูกค้าที่ใช้ของเราก็จะได้ประโยชน์ ถ้าพูดถึง CAT Garden Tools นะครับ ก็เรา Exclusive Launch ไปแล้วนะครับ Garden Tools เรา launch ไปที่ Home Pro สามารถซื้อได้ที่ Home Pro เลยนะครับ แต่ส่วนที่เป็น Cat Power Tools เนี่ยเราก็จำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ เข้าไปที่ ลอง search หาคำว่า Cat Tools Thailand by TTT Corporation นะครับ จะเจอเลยว่าสามารถซื้อสินค้าของเราได้ที่ไหนใกล้ ๆ ท่านนะครับ หรือว่าซื้อ ออนไลน์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ฝากสินค้าของเราด้วยครับ